วันนี้น้องเจี๊ยบพามาชมนะคะ ต้นพริกที่พรวนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ไม่มีต้นพริกต้นเดียวนะคะ มีต้นแค ต้นแคแล้วก็มะรุมด้วยเนาะ นะคะ อันนี้พรวนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาชมกันเลยนะคะ ทุกคนชมไปพร้อมกันเลยเนาะ นี่นะคะ ต้นมะรุมก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะ ต้นมะรุมนะคะ ต้นมะรุมต้นพริกนะคะ เริ่มโตกันแล้วนะคะ อันนี้น้องเจี๊ยบพรวนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ สวยงามไหมคะทุกคน เนาะ นะคะ อันนี้คือต้นพริกนะคะพริก เป็นพริกสวนเนาะพริกสวนเม็ดใหญ่ๆนะคะ พรวนดินเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้น้องเจี๊ยบใส่เปลือกไข่ไปนะคะ ทุกคน ต้นแคกำลังเริ่มโตเลยเนาะนี่นะคะน้องเจี๊ยบปลูกสลับกันไปกับต้นพริกมั่งเนาะ นี่นะคะ เริ่มโตแล้วนะคะ ต้นแค ต้นพริกนะคะ มาฝั่งนี้ก็เป็นต้นแคต้นพริกอีกนะคะ ทุกคนนู่นนะคะ สวยงามไหมคะทุกคน นะคะ อันนี้พรวนดินเสร็จเรียบร้อยใหม่ๆเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ทุกคน นี่เนาะ ทำเป็นแถวเป็นแนวไปเลยนะคะ ทุกคน สวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้พรวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เนาะเอาความ เป็นระเบียบเรียบร้อยมาให้ชมด้วยนะคะ ความสวยงามด้วยนะคะ นี่สวยงามมากเลย พริกกำลังเริ่มออกดอกก็มีนะคะ ทุกคน นะเริ่มออกดอก ถ้าโตหมดนี่ก็ เยอะพอสมควรนะคะ ทุกคน เนาะพริกมีอยู่ประมาณ50กว่าต้นนะคะ ถ้าโตหมดก็โอ้ เนาะภาษาอีสานเราเรียกว่า บ่อึดอยู่อึดกินแล้วค่ะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ ถ้าโตหมดทุกต้นเนาะ นะคะ เอาความสวยงามมาให้ชมนะคะ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้อีกคลิปด้วยนะคะ อันนี้น้องเจี๊ยบพรวนดินเสร็จก็เลยถ่ายลงให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ นี่นะคะ ความงามของต้นพริกนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกคลิปหน้าเนาะ อันนี้คือใส่เปลือกไข่ไปแล้วนะคะ สวยงามนะคะ ใส่เปลือกไข่กับปุ๋ยคอกนะคะ โอ้ลมเย็นมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้า คลิปนี้ก็ bye bye ก่อนจ้า เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ อีกคลิปหน้านะคะ bye bye